และวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่อง มารยาทในการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ สำหรับวันจันทร์นะคะ และวันอังคารที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการไหว้ใช่ไหมคะ แล้วก็มารยาทในการพูดไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูมินก็มีมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ มีภาพประกอบนะคะ เกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะคะ มาให้เด็กๆของครูมินได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมภาพกันเลยค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหารข้อที่ 1 เวลาที่เรารับประทานอาหารนะคะ เด็กๆคะเราไม่ควรนั่งห่างจากอาหารมากเกินไปนะคะ เด็กๆจะสังเกตดูภาพตรงนี้เห็นไหมคะ มีเครื่องหมายกากบาทด้วย แสดงว่าภาพนี้นะคะ เขาบอกว่าเราไม่ควรนั่งห่าง อาหารมากเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเรานั่งห่างอาหารมากเกินไปนะคะ เวลาที่เราตักอาหารใช่ไหมคะ เราก็จะตักไม่ถึงนะคะ แล้วก็อาหารของเราก็จะหกเลอะเทอะด้วยนั่นเองนะคะ ภาพที่2นะคะ เด็กๆคะ มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ช้อนกลางนะคะ เด็กๆคะในการตักอาหารนะคะ ตักอาหารจาก บนโต๊ะนะคะ จากอาหารที่อยู่บนโต๊ะนะคะ เพื่อไปใส่จานข้าวของเรานะคะ ให้ใช้ช้อนกลางนะคะ และเด็กๆจะสังเกตว่าช่วงนี้นะคะ โควิดระบาดหนักมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารนะคะ ถ้าเลี่ยงไปรับประทานอาหารนอกบ้านได้ก็ควรเลี่ยงนะคะ เด็กๆค่ะรับประทานอาหารที่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ สำหรับ มารยาทในการรับประทานอาหารข้อที่3นะคะ เด็กๆคะ เห็นไหมคะ ก็คือ ระวังนะคะ ไม่ให้ช้อนและส้อมนะคะ กระทบกันนะคะ เพราะจะทำให้เกิดเสียงดังนั่นเองนะคะ หรือไม่ให้ช้อนกับส้อมนะคะ กระทบกับจานทานข้าวของเรานะคะ จานข้าวของเรานะคะ มันจะทำให้เกิดเสียงดังได้นะคะ และมารยาทในการรับประทานอาหารข้อที่ 4 ของเรานะคะ ก็คือไม่พูดคุยนะคะเด็กๆค่ะในขณะที่รับประทานอาหารนะคะ เวลาที่เราเคี้ยวอาหารอยู่ในปากนะคะ เด็กๆค่ะถ้าเราเคี้ยวไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ อาหารนะคะก็จะกระเด็นออกมาจากปากเรานะคะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะคะ และอาหารก็จะเลอะเทอะเต็มพื้นเต็มโต๊ะนะคะ เด็กๆค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานอาหารนะคะ เราจะไม่พูดคุยนะคะ เด็กๆค่ะ รอให้รับประทานอาหารเสร็จก่อนนะคะ ถึงจะพูดคุยได้นะคะ และมารยาทในการรับประทานอาหารข้อที่ 5 ของเรานะคะ ก็คือไม่ควรตักอาหารข้ามหน้าผู้อื่นนะคะ เวลาที่เด็กๆนะคะ ไปร่วมรับประทานอาหารนะคะ กับ เพื่อนๆนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่พาไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะ ถ้าอาหารที่เด็กๆอยากทานนะคะ อยู่ไกลนะคะ เด็กๆสามารถบอกให้คุณพ่อคุณแม่ตักให้ได้นะคะ เราจะไม่ลุกนะคะ หรือว่า ไปตักอาหารข้ามหน้าคนที่นั่งอยู่นะคะ เด็กๆคะเป็นมารยาทที่ไม่ควรนะคะ และมารยาทในการรับประทานอาหารข้อที่ 6 ของเรานะคะ ก็คือเมื่อเรารับประทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรเก็บรวบรวมช้อนส้อมนะคะ ให้อยู่เป็นคู่กันนะคะ แล้วก็วางลงบนจานข้าวของเรานะคะ วางให้เบาที่สุดนะคะ เด็กๆคะไม่ทำให้กระทบกันจนเกิดเสียงดังนะคะ และสำหรับคุณค่าพระวรสารนะคะ ในการเรียนรู้หน่วยนี้นะคะ นั่นก็คือความจริงนะคะ คุณค่าพระวรสารข้อที่2นะคะ ความจริงนะคะ ก็คืออย่างเช่นเวลาที่เด็กๆรับประทานอาหารใช่ไหมคะ นั่นก็คือเราต้องปฏิบัติจริงๆใช่ไหมคะ ปฏิบัติให้เกิดความเคยชินนะคะ เพื่อที่เราจะได้ฝึกมารยาทในการรับประทานอาหารที่ดีให้กับตัวเองนะคะ และข้อที่3นะคะ การไตร่ตรองภาวนานะคะ ก็คือเมื่อเรารับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะ เราก็จะต้องไตร่ตรองอยู่เสมอนะคะ คิดอยู่เสมอนะคะว่าเราควรรับประทานอาหารอย่างไรนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ รับประทานอาหารนะคะ ก็ไม่พูดคุยนะคะ ในขณะที่อาหารอยู่ในปากเป็นต้นนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะครูมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอ การเรียนการสอนในสาระการเรียนรู้ที่